ทักทายค่ะทุกคนวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเผื่อว่าใครเนี่ยมีปัญหาเดียวกับพี่อ้อมนะคะในวัยทำงานอย่างเรานะคะหลีกเลี่ยงปัญหานี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือปัญหาการปวดคอบ่าแล้วก็ไหล่นะคะเพราะว่าเราเนี่ยนั่งทำงานเป็นระยะเวลาที่นานแต่อีกหนึ่งสาเหตุที่คนไม่ทราบกันแกนั่นคือหมอนของเรานี่แหละที่ใช้อยู่อ่ะมันไม่พอดีกับลำคอค่ะมันไม่รับกับต้นคอของเราอะค่ะบางทีก็สูงไปต่ำไปแข็งไปนุ่มไปก็เลยทำให้เราเนี่ยมีอาการปวดคอบ่าไหล่แบบไม่รู้ตัวขึ้นมานะคะอีกหนึ่งสาเหตุนั่นก็คืออาการปวดหัวไมเกรนทุกคนหมอนอีกแล้วค่ะหมอนที่เราใช้อยู่นี่แหละมันไม่ระบายความร้อนทำให้เราเนี่ยนอนแล้วมันไม่สบายตัวค่ะก็เลยศีรษะของเราอ่ะมันก็เลยมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะมันร้อนเวลาร้อนก็เลยเกิดอาการแบบปวดหัวอะไรแบบนี้นะคะปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะคะนั่นก็คือ เป็นภูมิแพ้ไอจามใช่ไหมคะหมอนน่ะมันไม่กันไรฝุ่นไงเราก็เลยเป็นปัญหาของโรคภูมิแพ้นะคะวันนี้พี่อ้อมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะเพราะพี่อ้อมรู้ละว่าสาเหตุหลักๆเกิดจากอะไรบ้างนะคะก็เลยเปลี่ยนหมอนที่ใช้อยู่นะคะมาใช้หมอนจากเดลิเซียใบนี้เลยค่ะน้องๆจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าเขาเนี่ยเป็นหมอน3ลอน2สัมผัสทำไมถึงพูดว่าหมอน3ลอน2สัมผัสคะพี่อ้อมค่ะเพราะว่าเราสามารถเลือกได้ใบนี้ที่ใช้แล้วประทับใจนั่นคือเลือกได้อะหมอน1ใบว่าจะนอนฝั่งนุ่มหรือว่าจะนอนฝั่งแน่นคือเขามี2ฝั่งให้เราเลือกเลยว่าจะนอนแบบนุ่มหรือจะนอนแบบแน่นและที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีช่องซิปที่อยู่ด้านข้างนะคะแล้วซิปที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเขาจะสามารถเปิดแล้วก็เห็นเส้นใยด้านในนะคะเนี่ยค่ะ ซิปตรงนี้นะคะเนี่ยเปิดออกมานะคะจะเห็นเส้นใยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะเขาอะให้เส้นใยเรามาด้วยนะคะเราสามารถเติมเส้นใยไปนะคะหรือว่าลดเส้นใยที่เขาให้มาก็ได้อยู่ที่ความชอบของเราเลยละค่ะคือหมอนใบนี้มันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์การนอนเลยนะคะคือมันคุ้มค่าจริงๆเลยทำให้การนอนของเราเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนอนสบายขึ้นแล้วก็ลดอาการปวดคอบ่าไหล่ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเดียวกับอ้อมนะคะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับเดลิเซียเขาได้เลยนะคะหมอนเดลิเซียเนี่ยเขาเป็นหมอนของคุณตั๊กมยุราด้วยแหละจะบอกให้นะคะก็เขามีหมายเลขนะคะก็1577นะคะหรือว่าจะเป็น Line @delicia ก็ได้ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยค่ะ